วันนี้นะคะเราจะมากินลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลกนี่คือ sourpickleballs ครั้งแรก
ไอแอมเหมือนหมาเลย
Maybe เราจะมีกระดาษทิชชู่เตรียมไว้นะคะเผื่อมันจะเอ๊ะ
เอาถุงไปไหม
เอ๊ะ
กูว่าแอลคนแรกอะ
กูไม่ออกค่ะโอเคค่ะเราจะมาแกะกัน มี3เม็ดในหนึ่งนี้กูเอามาเม็ดหนึ่ง
เอล
ต้องกินทั้งอันเลยเหรอ
ต้องกินทั้งอัน
หืม
สามเม็ดที่อะไรมีสี่
กลิ่นเหมือน
เอี้ยกูกลัว
เหมือนบ๊วยอ่ะ
กูกลัว
เออบวยเค็มมาก
เออมันจะเปรี้ยวหรือมันจะเค็ม
เรากินทั้งอันเลยเหรอ
โอ้ยเชี่ยดูดิ
กัดครึ่งนึงน่ะ
มึงมันมือเป็นเลยแล้วพร้อมยัง
กินทั้งอันเลยเหรอ
เออกินเลยทั้งอันหนึ่งสองสาม
สองสามจื้อ ก็มีเครื่องออก
ก็ไม่อะ
เห็น
กูว่าแอลคนแรก
เอ๊ะ
เป็นไงล่ะ อืมโอ้
มึงมองไก่ไอ้เหี้ย เฮ้ย
แล้วถ้าเราอยู่สภาพนี้มันจะออกไหมเนี่ย